ค่ะก็ซิงเกิลล่าสุดนะคะซิงเกิลที่ สิบเก้า Color Con Wing ค่ะก็สามารถไปรับชม เอ็ม วี ได้แล้ว เร็วๆนี้ซิงเกิลที่ ยี่สิบ ของเราก็ใกล้กำลังจะมาแล้วค่ะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
มีซิงเกิลอะไรครับรอบนี้มีความแปลกใหม่อะไรบ้างให้แฟนคลับได้เซอร์ไพรส์กัน
รอบนี้อ่ะสำหรับ
ค่ะก็ซิงเกิลที่ ยี่สิบ นะคะ คือเพลง Masaka No Confession ค่ะ แล้วก็ยังมีเพลงรองในซิงเกิลอีกด้วยหลายเพลงเลย
อืม
นอกจากเพลงที่เป็นเพลงเดบิวต์ของน้องๆรุ่น หก แล้ว ก็ยังมีเพลงที่เป็น Special Song ด้วยค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นแบบโปรเจกต์พิเศษเลยค่ะ ที่อยากให้แฟนๆติดตามกันค่ะ ในช่วงปลายปีนี้ค่ะ
ซิงเกิลยี่สิบมันจะมีความพิเศษยังไงบ้าง
เฮ้ยจริงๆเป็นธีมโรงเรียนเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ซิงเกิลใหม่นี้เป็นแบบว่ามีชุดนักเรียนเหมือนกันด้วยอ่าก็เป็นความอีกความน่ารักหนึ่งเป็นเพลงแบ๊วๆอีกเช่นเคยก็แต่ว่าคิดว่าทุกคน ทุกคนชอบแน่นอนค่ะพวกเราเพื่อนๆของพวกเราเนี่ยก็เตรียมตัวแบบว่าใดๆอะไรแบบเรียบร้อยแล้วรอเซอร์ไพรส์ได้เลยค่ะ
เรียกว่าช่วงนี้ก็คือลุยงานเพลง
ใช่ค่ะ
ตัว ต้องมีซ้อมมีซ้อมอะไร
อ๋อแล้วก็มีเพลงใหม่ด้วยค่ะของโปรเจกต์คามิเซเว่นของพี่ๆค่ะ
อืม
ที่เป็นชื่อว่าเพลง Hip Chain นะคะ เพิ่งปล่อยออกมาเลย ซึ่งมิวสิกวิดีโอก็จะตามมาเร็วๆนี้
ใช่
อยากให้ทุกคนติดตามชมกันด้วย
ใช่ ค่ะ ม
ไปเต้นี ใน TikTok
Dance Challenge ใน TikTok ด้วยไปเต้นตามกันได้ค่ะ
กระแส challenge เป็นไงบ้าง
อุ้ยตอนนี้กระแสตอบรับดีมากนะคะเพราะว่าเป็นเพลงแนวใหม่ๆอ่าเป็นพี่คนโตนิดนึงเป็นแบบว่าขายสวยอ่าก็เพลงของเราก็มีความแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ
มีความเป็น T-pop
T-pop T-pop ใช่
ด้วยเข้ามาใช่คือตอนนี้ใช่เห็นทุกคนแบบ
ใช่ค่ะเพราะว่าได้พี่กอล์ฟ Fucking Hero
คล้องโซ่กันที่เอวกันหมดเลยใช่
โซเทียลใช
ใน่การทำงานร่วมกับพี่ๆหลายๆคนเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเราเองแต่ละคนเนาะ ได้ประสบการณ์อะไรบ้างเลย
อืม
อ่าน้องพาว
อ๋อสำหรับหนูก็เคยทำงานที่เป็นเพลงที่พี่กอล์ฟ Fucking Hero แต่งมาเหมือนกันค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นเพลง Whisper Raw ค่ะ จะเป็นของ Original Stage ค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็ได้พี่กอล์ฟ Fucking Hero มาแต่งเพลง Hip Chain ให้กับพี่ๆ เป็นสามคนนะคะคามิเซเว่นก็จะมีพี่โฮมพี่บ๊อบเปอร์
พี่พี่คามิเซเว่นใช่กัน
แล้วก็แพนเค้กค่ะ
แพนเค้กค่ะ
ก็ เรียกว่าเป็นเพลงที่
แซ่บๆใช
ทำให้ BNK48 แบบเซ็กซี่ขึ้นเยอะมากเลย
ก็คืออาจจะฉีกแนวมาหน่อยอะไรอย่าง
่
ใช
ใช
งี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
่
่ค่ะ
ค่ะ
มันมันเขินๆไหมพอฉีกแนวมาอย่างนี้มันอาจจะไม่ได้คุ้นเคย
ก็ แต่ว่าคิดว่า เราก็ทำได้เอออาจจะมีเขินบ้างอะไรบ้าง
ไม่เคย
แต่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะใช่
พอฉีกแนวออกมาแล้วแฟนๆบอกว่ายังไงบ้างคะด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราสไตล์แบบน่ารัก
มันไปดู
หนูเห็นพี่ๆแบบคือด้วยความที่สามคนนี้เขาเป็นตัวแม่
อืม
เราก็แบบเขาทำถึงมากแล้วแฟนๆก็เห็นว่ากระแสตอบรับดีมากค่ะ
ใช่
แบบว่าทุกคนไปเต้น Hip Chain กันตาม ซึ่งตอนนี้ก็พี่ๆก็แบบกำลังโปรโมท เดี๋ยวจะมีโปรโมทแบบเพลงนี้เร็วๆนี้แน่นอน
ใช่
พออันนี้ก็แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็คือแบบผลงานเพลงก็คือแบบตอนนี้ก็คือมาแบบเรื่อง อะไรนะหนังอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย มันมีสายอื่นที่เราอยากจะทำอีกไหมสำหรับนอกจากเอ่องานในวงการอย่างเงี้ย
อืม น้องพาว
น้องพราว
อืม
มีอะไรอยากทำอีกไหม
จริงๆถ้าเป็นส่วนตัวหนู
อยาก challenge ตัวเองในในเวอร์ชันไหนดี
อ่ะอ่ะ
อ่าถ้าอาสาวน้อยก่อนนะคะ คือสาวน้อยก็เรียนเกี่ยวกับแบบการแสดงด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เรียนแบบนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารการแสดงค่ะ ก็คิดว่าอยากมีโอกาสได้ลองทำงานที่เกี่ยวกับการแสดงมากๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเออส่วนตัวก็รู้สึกว่าชอบค่ะ แล้วก็อยากจะพัฒนาแบบการแสดงของตัวเอง เชื่อว่าถ้าได้ลองทำแล้วน่าจะแบบทำให้เราได้แบบเรียนรู้ตัวเอง แล้วก็พัฒนาอีกด้านหนึ่งต่อยอดได้ค่ะ
มีไหมคะแบบมีติดต่อมาบ้างหรือยัง
ช่วงนี้ยังไม่มีเลยค่ะพร้อมมากๆค่ะพี่ๆถ้าใครติดต่อ สนใจนะคะ ทุกบทบาทรู้สึกว่าพร้อมเรียนรู้หมดเลยค่ะ
อยากเริ่มสตาร์ทในแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเออจริงเออ
อุ๊ย ยุยยูริเหรอคะน่าสนใจค่ะน่าสนใจ
อ่ะ อายุนี้กำลังมา
ชอบค่ะชอบค่ะ
อ๋อสำหรับหนูนะคะก็อย่างงานนี้ของ เอ็ม บี เค ที่จะมีเกี่ยวกับแบบว่ามีผีหรืออะไรอย่างนี้คือส่วนตัวหนูเป็นคนที่ชอบแนว horror มากๆเลยค่ะก็เลยแบบว่าถ้ามีโอกาสด้านการแสดงก็อยากที่จะลองแนวแบบว่า horror สักครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันค่ะ
ก็คือเอาแบบจัดเต็มเลยอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนตัวแบบชอบมากแนว horror thriller อะไรอย่างงี้ค่ะก็เลยแบบว่าถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิตก็อยากลองเหมือนกันค่ะ <laughs> ท้าทายตัวเอง
ค่ะก็สำหรับหนูหนูชอบร้องเพลงค่ะก
อืม็
ถ้าแบบว่าท่านใดสนใจจ้างไปร้องเพลงอย่างงี้ก็ติดต่อมาได้
หรือว่ามีแนวไหนที่อยากจะท้าทายตัวเองอีกบ้าง
วาสนาผู้ใด
จริงๆแนวแนวใหม่ที่ว่าอ่ะ
แนวใหม่เหรอคะ แนว
แนวเพลง
โอน อาจจะเป็น T-pop นี่แหละค่ะอ่าใช่ค่ะ
ยังเป็นงานถนัดอยู่
แนวถนัดอยู่ค่ะใช่ค่ะ
ของหนูหนูยังนึกไม่ออกเลยค่ะว่าจะทำอะไร ขอเรียนก่อนละกัน
อ่าโฟกัสด้านการเรียนนะ
เรียนขอเรียนใช่
ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวให้ฝากผลงานหน่อยเนาะทิ้งท้ายนิดนึง
ตามผลงานช่องทางของเรา
เรา
ค่ะ เอาเลย
ปล่อยช่วงปล่อยช่วง
เอาเรายิ้มเลยเรายิ้มเลย ก็ฝาก BNK48 ด้วยนะคะ พวกเรามีงานทุกอาทิตย์เลยสามารถติดตามได้ทาง Facebook Page BNK48 นะคะ ก็มี YouTube Twitter TikTok นะคะก็แล้วก็มาเจอกับพวกเราได้ที่ เอ็ม บี เค Center Haunted School ได้นะคะ ในปลายเดือนตุลาคมนี้ค่ะ มาสนุกกับฮาโลวีนกันนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อะไรเด็กมองตรงก่อนนะ